ตกหลุมรักพี่หมากตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ มันนึกไม่ออกอะ เพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานาน
<chuckles> <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไรหรอก
มันมันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ
อ่า
จำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะ แต่ว่ามัน จำได้แค่โมเมนต์ดีๆ แล้วก็ เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน แล้วก็อยากจะแบบเนี่ยแหละเขาก็คือแบบเหมือนบ้านของเราอะค่ะ แล้วเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขา
ผมอะอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมแต่นี่เขาก็คงอยากได้ลูกสาวจะได้แบบจับแต่งตัว
ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
ปรากฏออกมาสองจ้ะ
<laughs> ไม่ไหวอะ
ไม่ไม่ไหว
ไม่ไหว เห็นเพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วท้อ แก้มตอนตื่นนอน เขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะ ถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมเมื่อเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวัน ก็จะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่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 ติดติด
ใช
ก็ในวัน่นี้จะมีให้แฟนคลับมาส่วนหนึ่งครับผมที่จะมาร่วมอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในบรรยากาศงานนะครับผมก็
ใช่
อย่างน้อยก็คือเขาก็ได้ อยากให้เขามาอยู่อ่ะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่ทำให้เรามีวันนี้จริงๆพอเมื่อกี้ก่อนลงมาเราก็พูดกันบอกว่าในที่สุดเนาะก็ถึงวันนี้สักที
ใช
สัก่ทีหลังจากที่มีงานงานมั่นที่บ้านนะครับแล้วก็ที่เลโคโม
ใช่แล้วค่ะ
คืองานแต่งแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นงานฉลอง
มา celebrate
ฉลองพิธีมงคล สมรสของเรานะครับครับผม
เรามีคำสัญญาอะไรให้กันบ้างอะฮะระหว่างเรา
อ๋อที่เอ่อที่ต่างประเทศนะครับเราพูดวาวกันไปเนาะเราก็ให้คำมั่นสั่ญญาแบบแบบจริงๆก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน
ใช อืม ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็ <chuckles> พูดไปเยอะมากเหมือนกันน่ะค่ะ
เออ
ก็จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบขอรู้หน่อยได้ไหม เพราะเขาต้อง speech ด้วย ขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักพี่หมากตอนไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไม อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ มันนึกไม่ออกอะ เพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานาน
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วไม่เป็นไรหรอก
มัน มันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบ
อา
จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะ แต่ว่ามันจำได้แค่โมเมนต์ดี ๆ แล้วก็เราเติบโตมาด้วยกัน อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกันและกัน แล้วก็อยากจะแบบ เนี่ยแหละเขาก็คือแบบเหมือนบ้านของเราอะค่ะ แล้วเราก็อยากจะเป็นบ้านของเขา
หมากกับกับผู้ใหญ่ฝั่งทีมหมากได้สัญญาอะไรกับพ่อกับแม่ที่หมาก
ก็จริงๆเราเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมากมายแต่ว่าก็อย่างที่เคยได้พูดไปตลอดแล้วก็ได้ทำให้เห็นมาตลอดว่าสิ่งเหล่านั้นมันมันไม่ต้องพูดก็ได้เราก็เราก็กระทำเลยถูกไหมครับอืมเราก็จะนั่นแหละก็คือจะดูแลกันตลอดไปนั่นแหละครับอืม
เบบีค่ะ
เอ่อ คิดว่าอีกสัก สอง ปีค่ะ อืม ประมาณ
ใช่เตรียมห้องไว้แล้วครับมั่นใจด้วยมั่นใจมาก
มั่นใจว่าจะเป็นลูกชาย
เรื่องลุกเรื่องเพศไม่รู้จะหน้าแหกหรือเปล่า <laughs> ก็ plan ไว้ plan ไว้อยากมีกันคนเดียวเนาะตั้งใจไว้คนเดียวแหละแล้วก็ผมอะอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่นี่เขาก็คงอยากได้ลูกสาวจะได้แบบจับแต่งตัว
ใช่ ค่ะ ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่ ๆ
ปรากฏออกมาสองจ้ะ
เออสอง
<laughs>
สองเลยไหมครับสองเลยทีเดียว
ไม่ไหวอะค่ะ <laughs>
ไม่ไม่ไหว
แปดเลยแปด
ไม่ไหว เห็นเพื่อนแล้ว เห็นเพื่อนแล้วท้อ <laughs> ไม่ไหวอะค่ะ อะ ถ้าจะมีก็ทีละคนแล้วกันแล้วก็สตาร์ตที่
เออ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 ใช่ใช่
หนึ่ง ไปก่อนน่ะค่ะ
ใช่ใช่
ทำให้กันตอนเป็นสามีภรรยาหรือว่าเปลี่ยนมาทำอะไรอย่างเงี้ย
อู้
เริ่มทำเหรอ?
เซ็นชื่ออะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนไหม
อ๋อ หอมแก้ม
ฮะ
<laughs>
ฮะ
หอมแก้มตอนตื่ นอน
ปกติไม่ได้หอม
เขาจะแบบจะซีเรียสมากค่ะ ถ้าไม่หอมนี่คือแบบ
ใช่
ทำไมเมื่อเช้าไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
บางวัน ก็จะดีดตัวขึ้นมาแล้วแบบอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรเงี้ย <laughs> ใช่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 ติดติด
ต้องหอมต้องหอมทุกวัน
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
รีวิวให้ฟังได้ไหมคะตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
มันดีมากเลยอะค่ะ มันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบทำอะไรก็ได้ แบบเปิดเผย
แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ
จูบแบบเป็นร้อยเป็นพัน
อ๋อ
จูบยังไงอะจูบยังไงอะ
คือแบบงานงานที่โคโม่อะ
อ่า
ทุกคนช็อก
แล้วแล้ววันนี้จะกี่พันจูบดีคะ
ก็แล้วแต่แรงเชียร์นะฮะ <laughs> พอที่นู่นเนี่ย
จูบเลยจูบเลย
เอา เอา เอาเลยเหรอเลยเหรอ
พร้อมเปลี่ยนนามสกุลเป็นสุภารัตน์หรือยังคะ นามสกุล
เรื่องนามสกุลเรายังปรึกษาเราเราเอาจริงๆเรายังปรึกษากันอยู่เลยเนาะว่าแบบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่า
อืม
ทางบ้านนี้ก็แบบ เอ่อเรียกว่ายังไงดีอะก็ยังอยากใช้อยู่
คือ
นามสกุลนี้
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าคิมมีพาสปอร์ตเยอรมันนะคะ แล้วมันก็เลยแบบ
เดี๋ยวไปถามหมอดูก่อนนะครับไปถาม <laughs> ถ้าเอาถามแล้ว
ต้องไปดู ถามแล้วถามแล้ว ใช่
ทำแล้วได้คะแนนดีไหม
คะแนนร้อยเท่าเดิมค่ะเอ๊ะ
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
เออ
จด
ทะเบียนสมรสกันหรือยัง
ยังค่ะ
ยังครับยังยัง
วางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะ อืม
ก่อน
นางสาวค่ะ
<laughs> ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขอขอบคุณแฟน คนไทยที่
ใช่
ใจให้เรามาตลอด
ใช่ครับก็ก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ๆก่อนเลยครับผมที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคอยบิวคอยให้กำลังใจคอยคอยทำให้เราได้ได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆอ่าแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทุกอย่างทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันมากๆส่งเสริมกันมากๆเนาะขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ใช่ขอบคุณมากค่ะ ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ คิมก็ก็อย่างที่พี่หมากพูดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ คือเรามองว่า ทุกครั้งเวลาพี่หมากไปสัมภาษณ์ไปให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ย คือ เรา เหมือนได้ฟังบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่พี่ๆแบบจี้
<chuckles> คอยบิวอะคอยบิวนั่นแหละบิว
แล้วก็ <laughs> คอยบิวให้พี่หมากแบบ พูดออกมาเยอะๆ <laughs> น่ารักดีค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่แบบติดตามเรามาตลอดจาก
ใช่
คู่จิ้น เอ็ม เค จนตอนนี้ก็
ใช่
เป็นคู่จริงแล้ว
ครับผม
ค่ะ มีใช
ก็ในวัน่นี้จะมีให้แฟนคลับมาส่วนหนึ่งครับผมที่จะมาร่วมอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในบรรยากาศงานนะครับผมก็
ใช่
อย่างน้อยก็คือเขาก็ได้ อยากให้เข้ามาอยู่อ่ะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่ทำให้เรามีวันนี้จริงๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ